สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ Sport Bar Preview ครับรู้ก่อนเกมกับผมทศพล รัตนะนะครับ รู้ก่อนเกมในเกมนี้ครับไปดูเกมที่ลิเวอร์พูลครับต้องบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ลิเวอร์พูลในอันดับที่ 4 ครับจะต้องไปเยือนทีมอันดับที่ 5 อย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเวสต์แฮมนั้นถ้าหากว่าเก็บ 3 คะแนนในเกมวันนี้ได้ ก็จะขยับอันดับขึ้นไปเหนือลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับส่วนลิเวอร์พูลเองถ้าหากว่าบุกไปเก็บ 3 คะแนนที่บ้านเวสต์แฮมได้ ก็จะทำคะแนนจี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหลือเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นนะครับ ไปดูความพร้อมทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มกันที่เวสต์แฮมนะครับเดวิดมอยเองก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นจากเกมนัดล่าสุดนะครับซึ่งมีเวลาพักพอสมควรเลยครับก็จะยึด 11 ผู้เล่นตัวจริงเช่นเดิมนะครับประตูนำโดยลูคัสฟาเบียงสกี้ส่วนแนวรับก็จะมีออกบอลหน้านำทัพนะครับแดนกลางมีซูเชกและก็ดิเคนไรท์ส่วนแนวรุกครับจะได้มิเกลอันโตนิโอและก็ปาโบฟอร์นาวนะครับรวมไปถึงจอร์ลสโบเวนคอยนำทัพในเกมรุกนะครับและแน่นอนครับเจสซี่ลินการ์ดเองก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะสอดแทรกลงสนามในเกมวันนี้แต่น่าจะออกสตาร์ทที่มานั่งสำรองนะครับนักเตะใหม่ของเวสต์แฮมครับยืมตัวมาจากแมนยูไนเต็ดนั่นคือเจสซี่ลินการ์ดนะครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลครับปัญหาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับล่าสุดเองฟาบินโญที่มีอาการบาดเจ็บในเกมเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็อาจจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้เจอมาติปเองซึ่งน่าจะปิดเทอมยาวไปแล้วก็ไม่พร้อมเช่นเดียวกันนะครับจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่เจอร์เกนคล็อปเองจะต้องถอยจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปยืนเป็นเซนเตอร์นะครับและอาจจะต้องเอาไปจับคู่กับริดวิลเลียมครับหรือว่านัทฟิลิปใครสักคนหนึ่งนะครับที่ต้องไปจับคู่กับทางด้านของจอร์แดนเฮนเดอร์สันในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับส่วนแดนกลางนะครับโจโจไวนาลดุมนะครับก็พร้อมจะลงสนามเช่นเดียวกับเตียโกอากันตาร่านะครับซึ่งเกมที่ผ่านมานั้นได้ลงเล่นในตำแหน่งตัวรุกมากขึ้นและก็ผลงานดีทีเดียวนะครับส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งนั้นก็จะต้องแย่งกันระหว่างเจมส์มิลเนอร์หรือว่าเคอร์ติสโจนนะครับส่วน3แนวรุกไม่ใช่ปัญหาเลยครับซาดิโอมาเน่โรเบโตฟิมิโนและโมฮัมเหม็ดซาลาห์พร้อมจะลงล่าตะข่ายครับ ไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเวสต์แฮมนั้นผลงานกำลังดีวันดีคืนเลยนะครับ6เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นการเสมอ 2 เกมแล้วก็ชนะถึง 4 เกมด้วยกันนะครับรวมไปถึงผลงานในบ้านนั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวนะครับในช่วงที่ผ่านมาสำหรับลูกทีมของเดวิดมอยครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นผลงานล่าสุดในพรีเมียร์ลีก 6 เกมล่าสุดนั้นชนะได้แค่เกมเดียวนะครับก็เป็นการปลดล็อกเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมล่าสุดนั่นเองนะครับแต่ว่าสถิติเกมเยือนนะครับเกมเยือนใน 5 เกมหลังสุดนั้นลิเวอร์พูลชนะได้ 2 เกมนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือ 2 เกมที่ชนะในการเล่นเกมเยือนนั้นเป็นการชนะคู่ต่อสู้จากลอนดอนทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่บุกไปถล่มคริสตัลพาเลซหรือว่าเกมล่าสุดที่บุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ส่วนผลงานที่เจอกันในช่วงต้นซีซั่นครับครึ่งซีซั่นแรกนั้นเป็นลิเวอร์พูลที่เปิดบ้านเอาชนะได้2-1นะครับถึงแม้จะโดนนำไปก่อนจากปาโบฟอร์นาวแต่ว่าได้จุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และก็ประตูชัยจากเดียโก้โจต้าทำให้ลิเวอร์พูลเก็บ3คะแนนในการเจอกันเกมล่าสุดไปได้นะครับ ส่วนสถิติที่เจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับ 6 นัดหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นลิเวอร์พูลที่เหนือกว่านะครับ โดย 6 นัดหลังสุดนั้นลิเวอร์พูลไม่แพ้เลยนะครับ แล้วก็สะดุดเสมอแค่เกมเดียว 5 เกมที่เหลือนั้นชนะหมดเลยนะครับ ผลงานที่เจอกันสำหรับลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นต่ออยู่พอสมควรเลยครับ ทิ้งท้ายกันไปด้วยเกร็ดก่อนเกมนะครับ เกมระหว่างเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลนะครับ เวสต์แฮมนั้นชนะในพรีเมียร์ลีกมา 4 เกมรวดแล้วนะครับ แล้วก็ที่น่าสังเกตคือใน 4 เกมที่ผ่านมานั้นที่เวสต์แฮมชนะนั้น พวกเขาชนะคู่แข่งแบบเฉือนหมดเลยนะครับ ช่องว่างชนะเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นตลอด 4 เกมล่าสุดของเวสต์แฮมนะครับที่เก็บชัยชนะได้ขณะที่ลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าผลงานจะไม่ดีแต่ว่าอย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะครับนั่นคือการเจอกับเวสต์แฮมทีไรแล้วผลงานมักจะดีทีเดียวนะครับโดยในทุกถ้วยทุกรายการครับลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮมใน 8 เกมล่าสุดลิเวอร์พูลชนะได้ถึง 7 เกมนะครับและนอกจากนี้ครับ 8 จาก 9 เกมหลังสุดที่ลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮมลิเวอร์พูลยิงได้อย่างน้อย 2 ประตูครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่ดูทาง YouTube ฝากกด Subscribe ให้กับ Channel ของ SPORTBARTEAM ของเราด้วยนะครับส่วนคาดการณ์ผลสกอร์จะเป็นอย่างไรนั้นฝากไปติดตามในเพจของ SPORTBARTEAM นะครับเราจะลงคาดการณ์สกอร์ไว้ดูซิว่าเรากับคุณผู้ชมนั้นคิดตรงกันหรือไม่นะครับและนี่เป็น Sport Bar Preview ครับรู้ก่อนเกมกับผมทศพล รัตนะในเกมคู่ระหว่างเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลครับสวัสดีครับ